Contact with enemy.
ไปหนึ่งตัว ตายหนึ่ง
Target. Enemy down.
ตายหนึ่ง
Tango down!
ตายสอง ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Slender คง ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นปืนที่คนไทยนิยมเล่นกันมากๆก็คือ คิว คิว เก้า นั่นเองนะครับผมสำหรับของแต่งที่ผมจะแต่งนะครับ ไม่ได้แต่ง ไอ้ที่เป็น skin อยู่แล้วนะครับผม ผมจะแต่งประมาณแบบว่า แต่งให้มันควบคุมง่ายขึ้น แล้วก็เล็งไวขึ้นนะครับผม ส่วนไอ้พานท้ายนะครับ ผมจะแต่งไอ้ sight dog นะครับผม ส่วน magazine ก็จะใส่ magazine สี่สิบห้าดาว นะครับผม ส่วน perk ก็จะใส่แบบ เอ่อ เวลา reload นะครับลดเวลา reload ไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยนะครับ แล้วก็ พวก rank พวกอะไรนะครับ ผมก็ จะเล่นให้ดีที่สุดเลย ถ้าพูดติดขัดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าเวลาทำคลิปไม่ค่อยมี ก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยว่าผมจะเล่นแรงโหดหรือว่าง่อยนะครับผม สำหรับปืนนี้นะครับ ผมก็แต่งให้เน้นแบบว่าคุมได้ง่ายนะครับ เมื่อก่อนหน้านี้ผมก็ไปซ้อม multi ธรรมดานิดนึง อาจจะเล่นดูไม่ค่อยดีมากก็ขออภัยด้วยนะกัน ตอนนี้เราก็อยู่ในฝั่งกันใช่ไหมครับ เปิดมารอบแรกก็ตายเลย เวรกรรมจริง เหมือนตัวลูกซองจะเป็นตัวอันตรายด้วยนะครับผม ผมต้องเล่นระวังหน่อยละกัน
Contact with enemy.
ไปหนึ่งตัว ขอถอยก่อน
Reloading, cover me!
เดี๋ยวเราได้สองอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ซ้ายมี ตายหนึ่ง
Target down!
เมื่อกี้มันอ้อมหลังไป อยู่ข้างบน เฮ้ยกระสุนหมด อุ้ยตายไม่น่าเลย ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมาก แต่จะมีบางช่วงที่ผม แบบหน้าจอดำอะไรก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันครับพอดีว่ามือถือผมก็เริ่มเก่าแล้ว มันก็เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Targets in sight.
ตายหนึ่ง
Enemy down.
อีกคนน่าจะอยู่ข้างบนนะ ผิดคาดวะเล่นไม้เบสบอลด้วย เออเพื่อนจัดการได้ รอบนี้ผมไม่ค่อยได้บูเท่าไหร่เลยฮะ
Defend the objectives. They have the bomb.
มันเล่นเทอร์ไม้เหมือนกันวะ อุ้ยมากันสามตัวเลยตกใจหมด เอาละครับอยู่ในฝั่งวางนะครับผมตอนนี้คือเมื่อกี้ผมไม่ได้ระวังตัวมากันสามตัวโอ้โหจะไปสู้ยังไงวะ เอาเข้าจริงปืนก็สู้ได้อยู่นะครับเพียงแต่มือถือผมมันเริ่มเก่าแล้ว ถ้ามาทีละตัวเนี่ยผมพอไหว โอเคผมวางเลยนะ เฮ้ยเผื่อไปด้วยศัตรูใกล้หมดแล้วอ่ะ ผมไม่ค่อยได้ลุยรอบเนี้ย
Enemy in sight.
เกมกระตุกมากเลยเมื่อกี้ โอ้ย ผมว่ารอบนี้บีเพียบแน่นอนอ่ะ ลุยลุยไม่ได้ลุยไม่ได้ลุยไม่ได้เกมแรกเกมแรก โอ้โหต้องอาศัยเพื่อนนะ ผมว่ารอบนี้ศัตรูมาข้างหลังนะ ไม่ใช่ว่ะ
Nice work. Get ready for the next round.
โอ้ยไม่ค่อยได้ลุยเลยโว้ย
Destroy the objective. Bomb
ผมไปวางบีเหมือนเดิม
Targets in sight.
ศัตรูตรงไหนวะ โอเคเห็นยิงไม่ทันนะเมื่อกี้ แหมจะ drop shot เหรอจ๊ะเห็นนะจ๊ะ เฮ้ยต้องมีรอบสองนะ
Search and destroy.
เดี๋ยวขออนุญาตปิดไมค์นะครับผม เออปิดไมค์ปิดหูฟัง
Defend the objectives. They have the bomb.
บีมันจะไม่มาแฮะ
Targets in sight.
โอเคเขา
Enemy down!
ยู เอ ตายไปหนึ่ง
Nice work. Get ready for the next round.
เอ๊ เพื่อนเราไม่ทำงานกันดีเว้ย
Defend the objective. The enemy has the bomb.
ผมปาสตาร์ทไปก่อน
Tango down!
ตายสอง ศูนย์หมดวะ อุ้ยตายสาม
Shield turret is ready.
เฮ้ยดีอยู่ดีอยู่ได้บูอยู่ โอ้โหมาบีกันหมดเดี๋ยว
Nice work.
วะ
Get ready for the next round.
เนี่ยบอกเลยนะครับว่าแต่งแบบนี้นี่คุมค่อนข้างง่ายเล็งก็เล็งไวอยู่ แต่ถ้า
Defend the objectives. They have the bomb.
ขัดใจแบบ อย่าปะท้าไวๆมาก็แต่งเล็งไวได้เลยเล็งไวให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูข้างหลังดีกว่า เอโดนเข้าให้แล้วไง เอ้าอยู่บีเหรอ ตายห่าละ
Contact with enemy.
Bomb has been planted.
ตายหนึ่ง
Tango down.
It's all up to you now. Finish the mission.
โอเคกู้เลยนะครับศัตรูน่าจะมาไม่ทัน
Bomb defused.
นั่นแหละ
Nice work. Get ready for the next round.
เกือบไปแล้วเมื่อกี้ ผมกะไว้แล้วมันต้องมาบีแน่ๆ
Defend the objective.
ไม่รู้ว่า
The enemy has the bomb.
ทำไมพวกเขาโถมบีกันนะ แต่ผมไปกันบีเหมือนเดิมดีกว่า รู้สึกบีจะเล่นหนักมากเลย
Enemy contact.
ไปก่อนเลยหนึ่งตัว
Target down. Reloading.
บีหลังจะเข้า โอเค
Nice work. Get ready for the next round.
เฮ้ยเราได้ทำงานเป็นทีมก็ดีจริงๆอ่ะ เฮ้ยเรานี้ทำงานกันเป็นทีมจริงๆเลยวะ
Destroy the objective. Bomb acquired.
เดี๋ยวผมถมบีมั่งดีกว่า บีน่าจะมีเยอะนะ เอาผิดคาดวะ ไม่มีใครกันบีเลย เฮ้ยมีอยู่มีอยู่
Enemy contact! Enemy down!
จะสู้กับลูก เฮ้ยอะไรนะ เฮ้ จะสู้กับ คิว คิว ไน น์ อ่ะ มันยากไปหน่อย เฮ้ย เอาละครับ เป็นไงบ้างครับกับปืน คิว คิว ไน นะครับผม ถือได้ว่าเป็นปืนที่คนไทยเลือกใช้เป็นอันดับต้นๆเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ